นักแสดงหนุ่มฮอตเผยสถานะคู่จิ้นหลังอีกฝ่ายบอกสเปคค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับจิ้นหนักมากเคมีลงตัวสุดๆ จนลุ้นเลื่อนสถานะระหว่างณ ณภัทรวิไก่รุ่งโรจน์และโยชิรินรดาธุรพันธ์ค่ะ โดยมีผลงานคู่กันบ่อยครั้ง ซึ่งภาพคู่และคอนเทนต์ต่างๆ ฟินกันหนักมาก ล่าสุดค่ะ หนุ่มณได้ออกมาเปิดใจเผยถึงสถานะโดยบอกว่า ดีใจที่ทุกคนชอบและคอนเทนต์ที่ทำออกมานั้น ซึ่งทั้งหมดก็เป็นงานเป็นคอนเทนต์ และที่โยชิบอกว่าตนคือสเปคตนก็ดีใจ แฮปปี้ ถามว่าเป็นไปได้ไหมให้เป็นเรื่องของเวลาอะไรไปกันแล้วกันค่ะ ไม่กดดันที่หลายคนให้เป็นคู่จิ้น ในมุมมองของตนเรื่องความหลากหลายทางเพศสำหรับตนอิสระอยู่แล้ว ตนว่าอยู่ที่ตัวบุคคลไม่ได้อยู่ที่เพศหรืออะไรทางนั้นค่ะ